มึงเป็นบ้าอะไรเนี่ยมึงปลอมเฟซกูแล้วมึงมาโทรมาขู่กูมึงเป็นส้นตีนอะไร
มึงเป็นส้นตีนอะไรอยู่ดีๆมึงมาขู่อะไรกูถามมึงอะมึงบุญรอดศรีวิชัยกูเอกชัย
ภาษาอะไรวะไอ้
อยู่ดีๆ
ตก
หน้าตากูคนใจแต่ใจกูจะถูกต้องแล้วมันทำไมจะไม่ถูกต้องอ่ะ
ตกลงกูเป็นใครเนี่ย ฮะ เออบอกกู อะไรเหรอจ๊ะที่รัก ตกใจมากเลย เฮ้ยทำไมหน้ามึงเหมือนกูจังเลยอะ
มึงนี่ไงแล้ว ไม่ดังไม่มีบันมึง นั่นนอนนะ
เออใช่เนี่ยกินข้าวไหม
พี่เอกกดวิดีโอคอลเลย เห็นหน้าเลย
กินข้าวไหม
เขาได้เห็นหน้าพี่
พี่หนีข้างบนนะคะ
โง่กดไม่ถูก
สวัสดี เป็นไงล่ะนี่คือหน้ากู นะ
น้ำลายเลย
แล้วทีนี้ที่มึงเอารูปกูไปลงอะหมายความว่าไง
อ้าวเงียบ
เงียบเงียบ
เงียบ
เฮ้ยทำไมไม่ได้ยินเสียง
ดีเลย์ดีเลย์
คือยังไง
อ้าวยิ้มเฉยเลย
ร้อง แล้วมึงเอารูปกูไปขึ้นทำไม ฮะเอาถ่ายวิดีโอไว้ แม่งไปจับแม่ถึงบ้านเลย ฮะแล้วมึงเอารูปกูไปขึ้นทำไม แล้วมึงเนี่ยเหรอเอกชัยศรีวิชัยเนี่ยมึงอะเหรอเอกชัยศรีวิชัย แล้วมึงถามว่ากูเป็นบุญรอบศรีวิชัยก็นี่ไงกูไงเอกชัยศรีวิชัย
เป็นใบ้อะไรเหี้ยไม่พูด
เอาเป็นใบ้เหรอไอ้เหี้ยถึงไม่พูดอ่ะ
เมื่อกี้กูเห็น
อ้าว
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 เห็นเป็นประยุทธ์เลย
เอานี่กูใจเต้นนะเนี่ยมันถามว่ากูเอกชัยศรีวิชัยเหรอ
ไม่กล้าพูด
เอามึงนิ่งทำไมมึงนิ่งทำไม
ช็อกไปเลยอ่ะ ช็อกไป